ความรู้คือโอกาสและอนาคต คำกล่าวนี้ จึงน่าจะเป็นบทสรุปที่ชี้ให้เห็นว่า ความสำคัญที่ว่าทำไมเราจึงต้องเรียนรู้ต่อไปอย่างไม่มีวันสิ้นสุด ธรรมะสวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่วัดมะเกลือใหม่ครับ ตำบลมะเกลือใหม่ อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา วัดแห่งนี้เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ทำให้พุทธศาสนิกชนอย่างเราๆนั้น มีความชื่นมื่นจิตใจทุกครั้งเมื่อเดินทางเข้ามา วันนี้เราได้รับเกียรติจากพระครูปัญญาวัฒนกิจครับ รองเจ้าคณะอำเภอสูงเนิน เรื่องราวที่น่าสนใจในวันนี้จะเป็นเช่นไรบ้างนั้น ติดตามชมพร้อมๆกัน ผ่านเลนและภาพสวยๆ กับรายการที่จะพาคุณผู้ชมนั้นไปท่องเที่ยวในดินแดนธรรมะ กับวัดมะเกลือใหม่ ไปพร้อมๆกันได้เลยครับ เพราะความรู้คือพาหนะที่สำคัญ ที่จะนำพาเราไปสู่จุดหมาย หรืออนาคตในแบบที่เราต้องการ ดังเช่นแนวทางการพัฒนาของพระครูปัญญาวัฒนกิจ เจ้าอาวาสวัดมะเกลือใหม่ และรองเจ้าคณะอำเภอสูงเนิน พระผู้สร้างสรรค์และพัฒนาวัดมะเกลือใหม่แห่งนี้มายาวนานถึง 26 ปี นับจากวันที่ท่านได้รับตำแหน่งแต่งตั้ง ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดมะเกลือใหม่ เมื่อปีพุทธศักราช 2538 ท่านไม่เคยหยุดพัฒนา และยังคงต่อยอด สืบสานพระพุทธศาสนา ด้วยการมีจิตใจที่แน่วแน่ ให้วัดมะเกลือใหม่แห่งนี้ เป็นพุทธสถานที่เน้นย้ำถึงการเรียนรู้ การสืบสาน คงไว้ซึ่งคุณค่า แห่งการอนุรักษ์พระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบต่อไป
วัดมะเกลือใหม่ ตั้งอยู่ในเนื้อที่8 ไร่กับ2 งาน ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่2ตำบลมะเกลือใหม่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ ตามหลักฐานจริงๆก็ สร้างเมื่อประมาณปีพ.ศ.
2340 โดยประมาณ ซึ่ง บริเวณพื้นที่ตั้งวัดนี้เมื่อก่อนก็ยังเป็นที่ว่าง แต่ว่า ยังไม่มีวัดเกิดขึ้น ในสมัยของ ในหลวงรัชกาลที่ 4 ได้ ส่งกองทหารจากกรุงเทพ เพื่อที่จะ ไปช่วย คุณย่าโมหรือท่านท้าวสุรนารี เมื่อมาถึงตรงนี้ก็ได้ ให้กองทหารได้พักแรมเป็นที่ตั้งของกองทหาร เมื่อทหารได้กลับไปหมดแล้วก็ อาศัยสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ในการตั้งวัด ดั้งเดิมจริงๆนี่ชาวบ้านโดยทั่วไปก็จะ เรียกขานวัดนี้ว่า วัดใหญ่ชุมพลมะเกลือใหม่ ซึ่งเป็นการเรียกขานตามชื่อ ที่กองทหารมา ตั้ง แล้วก็พักค้างแรมตรงนี้ก็เลยได้ตั้งชื่ออย่างนั้น จากนั้นมาก็ได้สร้างวัดตั้งแต่ปีพ.ศ. 2340 เป็นต้นมาจนกระทั่งถึงบัดนี้ ถ้านับจำนวนเวลาในการตั้งวัดก็น่าจะ ร่วมประมาณ200 กว่าปีโดยประมาณ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวก็คือ เป็นพระประธานที่ กองทหาร นำมาเป็นที่พึ่งทางใจเป็นพระพุทธรูปหล่อด้วยทองสำริด หน้าตักประมาณ30 นิ้วหน้าตัก30 นิ้ว เป็นทองสำริดปางสมาธิ ซึ่งกองทหารได้นำมาด้วยตามที่ ผู้เฒ่าผู้แก่ปู่ย่าตายายเล่าให้ฟัง เมื่อกองทหารกลับไปแต่ว่า ไม่ได้นำเอาพระพุทธรูปกลับไปด้วย ก็ พระพุทธรูปก็ประดิษฐาน ไว้ที่วัดนี้ตั้งแต่ อดีตจนกระทั่งถึงบัดนี้ เสาเสมาก็ดี หรือเสาอโศกก็ดีเนี่ย ได้สร้างขึ้นเพื่อ ร่วมฉลองพุทธชยันตี ในปีพ.ศ. 2555 ที่ฉลองพุทธชยันตี ในปีนั้น ตามความดำริของ อดีตหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดซึ่งปัจจุบันท่านก็เป็นที่ปรึกษาของเจ้าคณะภาค 11 ก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมวรนายก ส่วนใหญ่ก็จะเน้น การพัฒนาวัดโดย ยึดหลักของความสะอาดสะอ้านความร่มรื่นความ เข้าถึงได้ง่าย โดยเฉพาะ ศูนย์การเรียนรู้ของชุมชน สิ่งที่ ตัวเองก็แล้วกันตัวเองปฏิบัติแล้วก็ให้คนอื่นได้ปฏิบัติตามก็คือหนึ่งก็คือเน้นความสามัคคี ความสามัคคีเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ในสังคมเรา ฉะนั้นคนในชุมชนเนี่ยต้องมีความสามัคคีแล้วก็คุณธรรมอย่างที่สองที่เน้นมากก็คือความกตัญญู ความกตัญญูเนี่ยทุกวันนี้ คนค่อนข้างจะ จางหาย หรือไม่ก็ค่อนข้างจะลืม เนื่องจากว่าภาวะเศรษฐกิจก็ดีความเป็นอยู่ก็ดี มันทำให้ชีวิต เรียกว่ารัดตัว เมื่อรัดตัวเนี่ยความเป็นห่วงเป็นใยต่อพ่อแม่ความเป็นห่วงเป็นใยในการเป็นอยู่ของพ่อของแม่ก็ห่างเหิน ทั้งสองคุณธรรมเนี่ยเป็นหลักธรรมที่สำคัญนะที่หลวงปู่ได้ดำเนินการนะแล้วก็ใช้ปฏิบัติมาโดยตลอด
เริ่มจากที่ว่างาน มีการสร้างพระมหาเจดีย์แล้วทีนี้หลวงปู่บอกว่าใคร ว่างก็ออกมาช่วยกันนะมาทำนู่นนี่นั่นได้อะไรประมาณนี้ถ้าเกิดว่าทำอันไหนได้ก็ช่วยก็เลยออกมาดูเห็นว่าหลุมยังไม่มีใครมาช่วยขุดก็เลย ชวนเพื่อน ไปเราไปช่วยหลวงปู่ขุดหลุมกันคนละนิดละหน่อยเพื่อเป็นบุญกุศลของตัวเราเองด้วยแล้วก็ช่วยทางวัดด้วย
ความรู้ ความสามารถ ของชาวบ้าน ซึ่งได้มาจากประสบการณ์และความเฉลียวฉลาดของชาวบ้านนั้น รวมทั้งความรู้ที่สั่งสมมาแต่บรรพบุรุษ สืบทอดจากคนรุ่นหนึ่งไปสู่คนรุ่นหนึ่ง ระหว่างการสืบทอด มีการปรับประยุกต์และเปลี่ยนแปลง จนอาจเกิดความรู้ใหม่ๆ ตามสถานการณ์ทางสังคม วัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อม สิ่งเหล่านี้ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่สำคัญของวัดมะเกลือใหม่ ที่ทางท่านพระครูปัญญาวัฒนกิจ เจ้าอาวาสวัดมะเกลือใหม่ ได้ส่งเสริมและสืบสานให้คนรุ่นหลัง ได้เกิดการเรียนรู้อย่างแท้จริง วันนี้ผมและทีมงานได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณกอ กัสมาอัดสูงเนิน ผู้ดูแลพิพิธภัณฑ์ภูมิปัญญาวิถีชาวบ้าน แห่งวัดมะเกลือใหม่แห่งนี้
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกัสมาอัศสูงเนินนะคะ ชื่อเล่นชื่อกอค่ะ ดูแลในส่วนของพิพิธภัณฑ์ภูมิปัญญาวิถีชาวบ้านค่ะ ซึ่งพิพิธภัณฑ์นี้ก็คือจะจัดแสดงพวกของเก่าที่ รับบริจาคมาจากชาวบ้านอะไรเงี้ยค่ะ ที่เป็นของใช้สมัยโบราณ เครื่องมือเครื่องใช้การเกษตร การประมง เครื่องครัวพวกนี้ค่ะที่ใช้เป็นสมัยโบราณที่ซึ่งสมัยนี้อาจจะเลิกใช้ไปแล้วหรือบางบ้านก็ยังมีใช้อยู่ค่ะ เริ่มแรกเลยก็คือว่าหลวงปู่ให้นโยบายมาเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์ก็คือต้องการสืบสานประเพณีวัฒนธรรม พวกของใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันใกล้สูญพันธุ์แล้วอะค่ะก็คือยังไงก็เด็กสมัยใหม่สมัยนี้คือไม่รู้จักแน่นอนอย่างหลานตัวเล็กๆที่มาดูก็จะถามว่าแม่อันนี้อะไรคือบางสิ่งบางอย่างอย่างเช่นอู่อย่างเงี้ยค่ะหลานบอกอันนี้เคยนอนแต่อันนี้คืออะไรไม่รู้จักเลยอย่างเงี้ยค่ะหลวงปู่ก็เลยอยากจะสืบสานไว้เพื่อ ให้เด็กรุ่นเก่าๆได้ศึกษาเรียนรู้ได้รู้ที่มาที่ไปของผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นค่ะที่จัดแสดงเข้ามาเยี่ยมชมได้ที่นี่จะมีพิพิธภัณฑ์วิถีภูมิปัญญาชาวบ้านมีพิพิธภัณฑ์พัดยศและพัดรองค่ะก็คือเข้ามาศึกษาหาความรู้ได้เลยคือไม่ต้องกลัวว่าเข้าวัดมาแล้วจะเฮ้ยต้องทำบุญนะต้องอะไรอย่างนี้ไม่เลยค่ะคือเข้ามาเยี่ยมชมเฉยๆเราก็ดีใจมากแล้วค่ะ
มนต์เสน่ห์แห่งวัดมะเกลือใหม่ และความงดงามที่เรียบง่าย เงียบสงบ ทำให้เราได้ทบทวนความเป็นอยู่ณปัจจุบันขณะ นอกจากนี้ สิ่งที่ส่งเสริมให้การเรียนรู้ได้เกิดขึ้น แห่งวัดมะเกลือใหม่ ก็ยังถือได้ว่า เป็นวัดแห่งการเรียนรู้ที่ไม่สิ้นสุดอย่างที่ท่านพระมหากิติภูมิ สุรปัญโย เลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอสูงเนิน ได้พาทีมงาน ชมอีกหนึ่งความสำเร็จด้านการศึกษาของวัดมะเกลือใหม่ นั่นก็คือ ตาลปัตรที่มากมาย แสดงสัญลักษณ์ของงาน และอักษรภายในพิพิธภัณฑ์ตาลปัตรพัดยศ ตาลปัตรพัดรองทำให้เห็นถึงคุณค่า ทางด้านศิลปะนอกเหนือจากวัตถุประสงค์เดิม ตาลปัตรที่ใช้โดยทั่วไป เรียกว่าพัดรอง เป็นคู่กับคำว่าพัดยศ ซึ่งเป็นพัดพระราชทาน บอกตำแหน่งชั้นสมณศักดิ์ จึงนิยมเรียกกันว่า ตาลปัตรพัดยศนั่นเองครับ
อาคารนี้ตามเดิมเนี่ยเป็นกุฏิสงฆ์ แล้วทีนี้พอดีว่า เมื่อปีที่แล้วทางวัดได้ จัดทำเป็นนิทรรศการ พัดยศและก็พัดรอง พัดยศกับพัดรองนี่ต่างกัน พัดยศใช้ในงานราชพิธี หรือรัฐพิธีหรือ พระองค์เสด็จคือพระองค์นี่คือในหลวง เสด็จหรือเชื้อพระวงศ์ ที่ทรงอนุญาตให้ใช้พัดยศได้ถวายดิเรกได้ พัดที่ทรงคุณค่าก็ด้านหลังอาตมา ก็เป็นพัดของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดรูปปัจจุบัน ชื่อพระครูปัญญาวัฒนกิจ รองเจ้าคณะอำเภอสูงเนินเจ้าอาวาสวัดมะเกลือใหม่องค์ปัจจุบัน ก็ตำแหน่งของท่านก็เป็นรองเจ้าคณะอำเภอเป็นเจ้าอาวาส สมณศักดิ์ก็เทียบเท่าเจ้าคณะอำเภอชั้นเอก ซึ่งน้อยมากที่รองเจ้าคณะอำเภอจะขึ้นถือสมณศักดิ์ เทียบเท่าเจ้าคณะอำเภอชั้นเอก ถือว่าน้อย <laughs> ถือว่าน้อยมากส่วนพัดยศทุกด้ามที่จัดแสดงใน อาณาบริเวณกุฏินี้ในจิตทรรศการเนี่ยก็มีคุณค่าทั้งหมด ทรงคุณค่าทั้งหมดแต่ก็คุณค่าก็จะแตกต่างกันไปตามลำดับ ชั้นยศตามลำดับความหมายของแต่ละด้าม
พระครูปัญญาวัฒนกิจ เจ้าอาวาสวัดมะเกลือใหม่ และรองเจ้าคณะอำเภอสูงเนิน ด้วยความมุ่งมั่น เด็ดเดี่ยว ที่จะก่อสร้างพระมหาเจดีย์พุทธมงคลชุมพลพิชิตมาร โดยได้เปิดกล่องบุญเพื่อให้พุทธศาสนิกชน ผู้ที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา ได้ร่วมกันทำบุญบริจาคกำลังทรัพย์ เพื่อใช้ในการก่อสร้าง โดยคาดการณ์ว่าจะใช้ระยะเวลาประมาณ 6 ปี ในการก่อสร้างจนแล้วเสร็จ นอกจากพระมหาเจดีย์ พุทธมงคลชุมพลพิชิตมาร ที่กำลังดำเนินการก่อสร้างแล้ว เพื่อเป็นมหาบุญกุศลอันยิ่งใหญ่สืบไป ดังความแน่วแน่ที่จะให้วัดมะเกลือใหม่แห่งนี้ คงคุณค่า คงความงดงาม ภายในจิตใจของพุทธศาสนิกชนทุกคนเทอญ
ด้านหลังนี้ก็จะเป็น ทางวัดกำลังดำเนินการก่อสร้าง พระมหาเจดีย์ พุทธ มงคลชุมพลพิชิตมาร ทำไมถึงต้อง ตั้งชื่ออย่างนี้ก็เนื่องจากว่า ชั้นสองก็จะประดิษฐาน พระประธานเก่าแก่อย่างที่เคยกล่าวให้ฟังว่าเป็นพระ ที่มากับกองทัพกองทหาร ในสมัยรัชกาลที่ 4 แล้วก็จะนำมาประดิษฐานไว้บนชั้นสอง ก็เลยตั้งพระมหาเจดีย์หลังนี้ว่า พระมหาเจดีย์พุทธมงคลชุมพลพิชิตมาร ซึ่งเริ่มลงมือในการก่อสร้าง เริ่มนับหนึ่งมาตั้งแต่วันที่ 28 เมษายน 2564 แล้วก็จะดำเนินการไปเรื่อยๆจนแล้วเสร็จ ฉะนั้น พี่น้องพุทธศาสนิกชนถ้าหากว่าอยากจะมีส่วนร่วม ในการ ก่อสร้างพระมหาเจดีย์ในครั้งนี้ก็ขอเจริญพรเรียนเชิญตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธา นะพี่น้องพุทธศาสนิกชนที่มีความหนักแน่นมีความเคารพในพระรัตนตรัย นะอยากจะนะร่วมบารมีในการก่อการสร้างสิ่งที่นะสูงสุดในพระพุทธศาสนาก็คือพระมหาเจดีย์นะซึ่งเป็นนะปูชนียสถานที่นะสำคัญของวัดนะสืบต่อไปก็ขอให้ท่านได้ติดต่อสอบถามกับนะทางวัดโดยตรงก็แล้วกันก็นะขอเจริญพรขอบคุณอนุโมทนาล่วงหน้าโครงการนี้ก็จะนะใช้ระยะเวลาประมาณ6 ปีในการดำเนินการก่อสร้างหลังจากนั้นท่านใดที่มีโอกาสผ่านไปผ่านมาอยากจะร่วมทำบุญ นะก็แวะเข้ามาสู่ที่วัดนะซึ่งวัดก็อยู่ติดกับถนนมิตรภาพอยู่แล้วนะการไปมาก็สะดวกนะก็ขอนะเจริญพรบอกบุญเพียงเท่านี้ก่อนก็ขอเจริญพร